ก็สำหรับตัวนี้จะเป็นหมวกกันน็อค Primo อันนี้จะเป็นของค่าย Original Helmet นะครับผม ตัวนี้จะเป็นแบรนด์จาก อิตาลีเลย ถ้าที่ผมดูศึกษาจากคู่มือตัวนี้นะครับผม ก็มีอมอก แบบนี้นะ สำหรับตัวนี้นะครับ ให้ดูลายก่อน ตัวนี้จะเป็นลาย Star Titanium Black นะครับ ที่ผมถืออยู่จะเป็นตัวไซส์ L สำหรับหมวก Primo ตัวนี้จะเป็นหมวกทรงคลาสสิกนั่นเองนะครับผม ตัวหมวกสำหรับลายนี้จะเป็นสีดำด้านตัดด้วยสีดำแบบไทเทเนียม สีไทเทเนียมละกันผมเรียกแบบนี้ จะเป็นลายดาวนะครับ สีไทเทเนียมจะออกเป็นสี ดำๆเทาๆ เป็นประกายแบบนี้เลยนะ ด้านหลังมีเป๊กกับตัวยึดสำหรับสายแว่นนะครับ แล้วก็มาตรฐานนี่เลยมอกแล้วก็ตัวนี้จะเป็น อี ซี อี นะครับผมรอบศีรษะไซส์ L จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบ เซน สำหรับน้ำหนักตัวนี้ เคลมมาจากโรงงานจะน้ำหนักประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กรัม ผมให้ดูลายชัดๆ นี่นะครับ ตัวเป๊ก ตัวเป๊กนะครับผมตัวหมวกจะรองรับ ห้า เป๊กนะครับผมเป๊กตรงแก้มซ้าย แก้มขวานะครับ แล้วก็ด้านบนอีก สาม จุด สำหรับเอาไว้ติดกระจกบังลมเนาะ แล้วก็สำหรับในกล่องที่ให้มานะ มันจะมีตัวแก๊ปของ Original มาให้ หนึ่ง อันนะครับผม มีคู่มือเนาะ แล้วก็จะมีตัวถุงใส่หมวก ของ Original มาให้ ตัวหมวกสายรัดคางจะเป็นแบบกิ๊ฟล็อกนะครับผม ตัวนวมสามารถถอดซักได้ แก้มซ้ายแก้มขวาสองข้างนะครับผม ตรงกลางจะถอดไม่ได้ ด้านในฟองน้ำเป็นแบบนิ่งนะครับ เป็นแบบนิ่มอ่าเป็นแบบนิ่มนะครับผม หนังจะให้ความรู้สึกนุ่มมือเลยนะครับผม เวลาสวมใส่จะได้สวมใส่สบาย ด้านนอกก็จะเป็นหนังแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวโลโก้ของตัว Original จะเป็นตัวโลหะแบบนี้เลยติดมากับหมวก นี่นะครับ ตัวนี้ไม่รองรับช่องเว้าสำหรับติดตั้งบลูทูธนะครับผม แต่ว่าเราจะสามารถติดติดรอยตรงด้านข้างไปได้เลย มันจะมีรูอยู่ มันจะมี มันจะเป็นร่องร่องตรงนี้อยู่ แต่มันจะติดตรงสายรัดข้าง ก็ติดรอยได้ นี่เลย ให้ดูลายชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ย้ำอีกครั้งตัวนี้จะเป็นลาย Star Titanium Black นะครับ เป็นสีด้านทั้งใบ ด้านหลังนะครับผม แล้วก็อีกด้านหนึ่ง นี่นี่เลย แล้วก็ด้านบน จะเป็นดำด้านแบบนี้ ไม่ค่อยมีลายอะไร ลายจะไปอยู่ทางซ้ายกับด้านขวาซะส่วนใหญ่ ก็สำหรับรุ่นนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับผม